ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับย้อนไปที่คู่ของทางด้านการท่าเรือ FC กับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า FC กันหน่อยครับเมื่อทางด้านโค้ชของทางด้านสวรรค์แคทอย่างทางด้านเควินแบ็กเบลออกมายืนยันเลยครับว่าทีมเหมือนโดนฆาตกรรมและออกมาย้ำกับลูกทีมสวรรค์แคทเลยครับว่าเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกแหละครับอย่างไรก็ดีครับเกมนี้ครับทีมเยือนอย่างโคราชได้ประตูขึ้นนำไปก่อน2-0จากทางด้านฮับดุนาฟิดเบอร์ราเฮงนาทีที่7ชินทาโร่ชิมิสุนาทีที่61ก่อนจะมาพลาดท่าเสียทีปล่อยให้สิงห์ชาไล่ยิงประตูคืน3ลูกรวดจากทางด้านเดบิดโลเชราธีรศักดิ์เผยพิมานและทางด้านบดินทร์ผาราจบเกมด้วยการแซงกลับมาชนะไปด้วยสกอร์3-2ทำให้โคราชครับต้องกลับบ้านไปแบบมือเปล่าอย่างน่าเสียดายยังคงมี28แต้มหลังอันดับที่12ของตารางล่าสุดแหละครับอย่างไรก็ดีครับซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับเฮดโค้ชชาวอังกฤษอย่างทางด้านเดวินแบ็กเวลครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทีมเราออกนำไปก่อน2-0แต่กลับมาโดนยิงคืนแบบนี้มันเหมือนโดนฆาตกรรมผมได้มีการพูดสอนนักเตะทีมของเราที่ส่วนใหญ่ยังเป็นดาวรุ่งบอกว่าในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเราจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ได้เราต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยากตำหนิอะไรมากมายครับเพราะบางคนครับที่โดนก็เหนือความสามารถจริงๆแต่เราต้องกลับไปปรับปรุงในจุดที่ผิดพลาดนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกในการเป็นผู้เล่นครับเราต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองเราต้องอ่านเกมให้เป็นต้องรู้ว่าควรทำอะไรบ้างแต่ทีมของเรายังขาดเรื่องนี้ครับผมก็หวังว่าจะเข้ามาช่วยนักเตะของเราครับยกระดับการเล่นขึ้นไปอีกเลยครับและก่อนเกมนี้ครับเรามีเวลาเตรียมทีมเพียงแค่4วันแน่นอนว่ามันไม่พอสำหรับการเตรียมทีมรับมือศึกใหญ่แบบนี้แต่หลังจากนี้เรามีเวลาอีก3สัปดาห์ก่อนเกมนัดต่อไปก็พอจะมีเวลาในการเตรียมทีมให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนแหละครับอย่างไรก็ดีครับไม่มีอะไรมาการันตีว่าเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าทีมของเรามีดีพอที่จะรอดพ้นจากการตกชั้นเพราะอย่างเกมนี้ครับเราเองก็บุกมายิงทีมใหญ่ได้ถึง2ประตูจากนี้ไปก็ขอให้ทำให้สุดความสามารถในเกมที่เหลือผมมอบชัยชนะให้กับแฟนบอลของเราเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านนครราชสีมามาสด้า FC จะออกไปเยือน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดในศึกลีโว่ไทยลีก 2021 นาที 26 นะครับณสนาม BG Stadium วันและเวลาแข่งขันรอยืนยันจากบริษัทไทยลีกอีกครั้งแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันที่ทางฝั่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโน่ โพลกิ้งออกมาชี้แจงครับเหตุและชื่อของทางด้านพิธิวัตรกับสารัช อยู่เย็นในนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับภายหลังจากที่พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้รวมพลตบเท้ารายงานตัวและตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง2แมตช์ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในวันที่ 24 มีนา ถึงวันที่ 27 มีนานั้นครับล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงการเก็บตัวในครั้งนี้ผ่านล่ามส่วนตัวแหละครับว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะทำให้นักเตะทั้งหมดได้มารวมตัวกันได้ซ้อมร่วมกันมีแมตช์อุ่นเครื่องเพื่อได้ที่จะได้เห็นฟอร์มของนักเตะกันในตอนนี้นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการการเตรียมตัวครับก่อนเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถานในศึกของทางด้านเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอย่างไรก็ดีครับส่วนนักเตะที่ไม่มีชื่อทำให้หลายคนสงสัยอย่างทางด้านพิธิวัต สุจิตธรรมกุลรวมถึงสารัช อยู่เย็นทั้งสองคนยังสำคัญกับทีมและอยู่ในแผนของเราที่จะไปอุซเบกิสถานครับแต่ที่ผ่านมาทั้งสองคนได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องและยังมีโปรแกรมของทางด้าน FC แชมเปี้ยนลีกเราอยู่เราเลยอยากให้มีเวลาเขาได้ฟื้นฟูร่างกายและได้คุยกับสโมสรเลยครับหวังว่าพวกเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งอย่างไรก็ดีครับแฟนบอลก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับทีมของเราอย่างแน่นอนมันสำคัญที่เราจะได้เล่นในประเทศไทยเพราะจะได้ฉลองแชมป์ซูซูกิครับครั้งล่าสุดร่วมกับแฟนบอลไทยหลังจากที่เราไปเล่นในต่างประเทศมานี่คือเพื่อแฟนบอลของเราเราต้องกลับไปเล่นในบ้านของตัวเองเพื่อสัมผัสถึงการสนับสนุนของแฟนบอลและหวังว่าทั้งสองนัดจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มความจุในสนามอย่างแน่นอนแหละครับและสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็จะเก็บตัวที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ครับและจะทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องก่อนจะลงอุ่นเครื่องนัดแรกวันที่ 24 มีนานี้ครับที่จะพบกับทีมชาติเนปาลเวลา 19 นาฬิกาตรงที่สนามชลบุรีสเตเดียมและนัดที่ 2 ครับวันที่ 27 มีนาเวลา 19 นาฬิกาตรงก็จะพบกับทีมชาติสุรินามที่สนามปทุมธานีสเตเดียมเช่นกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่ทางด้านอันเนตตูเนสกันหน่อยครับออกมายอมรับเลยครับว่ายังหวังแชมป์แม้รู้ว่ายากครับแต่ก็ขอลุ้นเล็กๆไล่บีแชมป์ลีกลั่นครับทีมต้องการคว้าตัว ACL ต่อในฤดูกาลหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับกองหลังคนสำคัญวัย 35 ปีอย่างอันเนตูเนสเชื่อว่า บีจี ปทุม ยุไนเต็ดยังคงแอบหวังเล็กๆได้ถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์ลีโวไทยลีก 2021 หลังบุกไปเอาชนะจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 1-0 ในเกมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวครับก็ได้ออกมายกย่องเพื่อนร่วมทีมทุกคนพร้อมตั้งเป้าหมายถึงสิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นอันดับแรกเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของทางด้านอันเนตูเนสครับเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมรู้สึกดีใจที่เรารักษาอันดับ 2 และพื้นที่ ACL เอาไว้ได้อีกทั้งครับเรายังคงอยู่บนเส้นทางของการลุ้นแชมป์ซึ่งแม้ว่ามันจะดูเป็นงานยากเพราะช่องเรามีว่างกับจ่าฝูงถึง 9 คะแนนแต่เรายังมีอีก 12 แต้มให้เก็บซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ทั้งนี้ครับผมพยายามทำเต็มที่ในทุกๆวันเกมเมื่อวานนี้ครับทีมเราเล่นได้ดีมากและสำหรับเพื่อนๆทุกคนคือ Man of the Match แน่นอนครับว่าจากนี้ไปเราต้องเก็บชัยชนะในเกมที่เหลือให้ได้เพื่อที่จะจบอันดับที่ 2 และการันตีพื้นที่เอเชียและเป็นกลุ่มเพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับและทั้งนี้ครับในสัปดาห์หน้าจะเป็นการแข่งขันของทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ก่อนที่ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดจะกลับมาลงสนามในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2021 นัดต่อไปด้วยการเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของการท่าเรือ FC ในวันเสาร์ที่ 2 เมษายนครับเวลา 18 นาฬิกาที่สนาม BG Stadium นะครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับทุ่มงบปรับปรุงสนามหญ้าเทียมแห่งใหม่หน้าหลังเย้าเลยครับอย่างไรก็ดีครับเมืองทอง ยุไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกได้ทุ่มงบประมาณหลายล้านบาทปรับปรุงสนามหญ้าเทียมแห่งใหม่บริเวณหน้าทางเข้าหลังเหย้าสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับโดยทั้งนี้ครับจะประกอบไปด้วยสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานรองรับการแข่งขันฟุตบอลในร่มทั้ง 5 7 และ 9 ผู้เล่นพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมอย่างครบครันเลยครับและขณะที่สนามปูครับก็จะปูด้วยหญ้าเกรดพรีเมียมรุ่นใหม่ที่สุดให้ความนุ่มนวลกว่าที่อื่นเหมาะสำหรับการออกกำลังกายจัดการแข่งขันกีฬากิจกรรมกีฬาสีและงานอีเวนต์แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งใหม่แห่งนี้ครับก็คาดว่าน่าจะปรับปรุงและเสร็จในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ